Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับมหากาพย์ Lego Game นะครับผมกับ Lego Batman อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ครับผม อ่าครับ อี พี ที่แล้วนะครับ หลังจากที่กอร์ดอนนะครับ โดนแฮร์รี่ควินกับโจ๊กเกอร์จับตัวไปนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปช่วยกอร์ดอนจากเงื้อมือของโจ๊กเกอร์กันนะครับผม โอเคครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคครับ อ่า ด็อกเตอร์ ฮาริน ฮาริน ควินเซล อ๋อเซาแฮร์รี่ควินนะนะ อ่า เป็นเหมือน หมอจิตวิทยานะครับ ที่เรือนจำอาคลัมนะ โอเค ไปตกหลุมรักโจ๊กเกอร์ซะงั้น โอเค ก็เลยกลายเป็น แฮร์รี่ควินไปนะครับ โอเคผม Batman นะครับ อ่า รู้ข่าวนะครับว่า อ่า แฮร์รี่ควินนะครับ กับโจ๊กเกอร์นะครับ จับตัวกอร์ดอนไปนะครับ มาดูซิว่าคาชาจะทำอะไรกับกอร์ดอน อันดับแรกเลยอันระเบิดผูกกอร์ดอนนะ ก็น่าจะตายนะ ถ้าโดนระเบิดลูกขนาดนี้นะ หรือจะเป็น ปล่อยช้างลงไปเหยียบดี โอ้โห ปล่อยช้างไปเหยียบ มันจะทรมานอะไรกันมากมายขนาดนั้น นี่เด็ดสุด เอารถบัมลากไป จนกว่าตัวจะขาดสองท่อน เวลามีไม่มากนะไอ้น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวไปช่วย อ่ากอร์ดอนกันนะครับ โอเคครับ เริ่มเลยครับ เดี๋ยวจะไปด้านซ้ายก่อนนะครับ ด้านซ้ายมีรถโรงเรียนจอดอยู่นะ โอเคครับ เปลี่ยนตัวครับ เป็น อ่า มิสเตอร์ฟรีซนะ ดันรถไป ดันรถมันเข้าไป โอเค เปลี่ยนตัวเป็นโจ๊กเกอร์ครับ เพราะ เพราะว่าโจ๊กเกอร์ครับ ยิงปืนได้ไวที่สุดในเกมนะ เพราะว่ามันเป็นปืนคู่นะ ปืนมันเลยยิงไวนะ เหมาะกับการ อ่า ถางทางมากเลยนะ โอเค ทำลายมาให้หมด มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเอามิสเตอร์ฟรีซดึงไปก่อนนะครับ โอเค เป็นทางขึ้นนะ เป็นทางขึ้น ลองขึ้นไปดูซิ มีอะไรไหม โอเค ด้านขวาครับ ด้านขวามี อ่า มินิคิดนะครับ แต่เดี๋ยวเราใช้เพนกวินบินไปดีกว่า ง่ายกว่านะ โอเคครับผม ไปต่อครับ ห้อง ห้องถัดไปนะ ใช้โจ๊กเกอร์นะครับ ถางทางได้ไวมากนะ เป็นปืนคู่นะ นี่ระเบิด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ Batman ชุดโซนิกนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ลูกน้องก่อนนะครับ เคลียร์ลูกน้องมันก่อนนะ ไปหลบไป ต้องใช้ปืนยิงนะครับ ตรงนี้นะครับ โดดขึ้นไปเลยครับ ซอย ซอย ซอยไม่ยั้ง จัดไป โอเคครับผม มินิคิดขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ มินิคิดนะครับ ตรงนี้มีเหมือนม้าหมุนนะ เล่นประจำนะในโลตัสนั่นเอง ไม่ได้เล่นนะครับ ดูหลานมาเล่นนะ อ่ะโอเค น่าจะหมดแล้วนะ อ่ะไปต่อครับผม อ่าแผ่นไม้ตรงนี้นะครับโดดอ่าทำลายไม่ได้นะครับแต่ว่าเหมือนกับมี mini kit อยู่ด้านในนะ เดี๋ยวน่าจะอ่าน่าจะต้องขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะให้มันลงมาได้นะ เหมือนกับตอนที่ไปเก็บอ่า mini kit อันนู้นนะครับ อ่ะจัดการถางทางให้เรียบร้อยก่อน ยิงเข้าไปนี่เตะเตะต่อยยิงยิงยิง ยิงนะครับตรงนี้มีบันไดนะครับเดี๋ยวต่อบันไดกันก่อนนะ โอเคต่อบันไดเรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นบันไดไปเลยนะครับก่อนขึ้นไปขอจัดการลูกน้องก่อน อ่ะโดดขึ้นไปนะโอ้ไม่ถึง นี่ใช้ Poison Ivy ดีกว่ากระโดดได้สองครั้งยังไงก็ถึงนะ โอเคตรงนี้ต้องใช้ระเบิดนะครับแต่เดี๋ยวยังไม่ยังไม่มานะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนนะ โอเคต้องเปลี่ยนเป็น Batman นะครับเป็น Batman เอาระเบิดวางนะ โอเคหนึ่งเมตร อ่ะสองเมตร แล้วก็ใช้ชุดโรบินนะครับอ่าชุดวอเตอร์นะครับไปเก็บนะ อ่ะไปต่อครับผม เดี๋ยวเรายังไม่ไปนะครับตรงนี้นะครับเป็นทางผ่านนะครับเรายังไม่ไปครับเดี๋ยวเรามาเก็บ ของต่างๆก่อนนะครับอ่าเป็ดน้อยคอยรักนะ นี่เลย The Joker อ่ะแน่นอน ยิงปืนไวนะ แต่ความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ บูมแมลงมันก็จะง่ายนะ แต่เรามางานคาร์นิวัลแบบนี้เราต้องมายิงเป็ดนะ นี่ยิงเป็ดยิงเป็ดอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งยิงยากเหลือเกินนี่เนี่ย ตามมายิงข้างในเลย โอเคครับผมได้ mini kit มาสี่อันแล้วนะครับ อ่าโอเคไปต่อเลยนะ ตรงนี้เป็นลวดสลิงนะครับแล้วก็สับสวิตช์เปิดประตูนะ นี่มีเขาเรียกตู้อะไรเอ่ย อ่าเป็นเหมือนตู้พยากรณ์นะ ตู้ดูดวงนั่นแหละบ้านเรานะแต่ที่เมืองนอกเขาจะมีเหมือนตู้ตู้พยากรณ์นะ ขำๆนะ โอเคครับผมมีที่คีบตุ๊กตานะครับ อ่าคีบตุ๊กตานะครับผมน่าจะเป็นอ่า เลอ่า power brick หรือเปล่านะครับ ยังไม่แน่ใจนะ แต่มันมีสีแดงนะครับผมไอ้ตุ๊กตาในตู้นะมีสีแดงนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็น power brick นะ อ่ะโอเคผมคีบสีแดงออกมาก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ ทุบเลยนี่หนึ่งเม็ดนะครับ อ่ะคีบออกมาอีก ปล่อยลงมา นี่เม็ดที่สอง อ่ะปล่อยลงมา เม็ดสุดท้าย อ่าได้แล้วนะผมเป็น power brick จริงๆนะครับเป็น power brick นะ เป็นอะไรยังไม่รู้นะครับว่าเป็น power brick อะไรนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ไปสู่ห้องต่อไปนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตรงนี้จะมีตัวต่อเป็นระเบิดนะครับเป็นตัวต่อระเบิดนะ อ่าแบบนี้นะครับต้องใช้เพนกวินนะครับหรือ Batman นะครับ ทำลายระเบิดนะครับแล้วไปห้องต่อไปนะครับ โอเคเข้ามาในห้องนี้นะครับด้านบนนะครับเห็นแล้วนะครับมี mini kit อยู่หนึ่งอันนะครับแต่ยังไม่เก็บนะ ขอเคลียร์ไอ้พวกลูกน้องมันก่อนนะ อ่ะขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินดีไหมเอาดีไหม stat เราก็เยอะนะ โอเคขึ้นเครื่องบินกันสักหน่อย ฉันจะบินบินไปได้ดังนกโอเคได้แล้ว นี่ลูกน้องมันเนี่ยดูท่าว่าจะเก่งนะ เป็นมวยนะ มี วิชาเตะสลับขาด้วยนะ ตรงนี้ใช้ Batman นะครับ นี่เป็นไงเราเวียงเวียงกันเดติดข้างฝา ตอนนี้เราโดนน้ำแข็งของมิสเตอร์ฟรีซได้แล้วนะครับโดนแล้วมันจะไม่เป็นไรแล้วนะ เพราะว่าเราได้ไอตัวอ่า ต้านน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวกดผิด ต้องทำลายประตูก่อนนะ ต้องทำลายประตูนะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วค่อยขึ้นไปนะ โอเค mini kit อันที่ห้านะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นชุดของโรบินนะครับข้างในนะครับ แต่เราไม่ต้องเก็บนะครับ อ่าโอเคทำลายให้เรียบร้อยนะครับ อ่าตรงนี้มีตัวต่อนะครับเป็นน่าจะเป็นแท่นหมุนนะครับมีเขียวๆแดงๆอันใหญ่ๆนะ น่าจะเป็นแท่นหมุนนะครับ จัดการต่อให้เรียบร้อย โอ้โหไวมากเราได้ fast build ไปแล้วนะ มันเลยค่อนข้างไวนะครับ โอเคครับเป็นทางขึ้นของโรบินนะครับชุด magnet นะ เปลี่ยนเป็นโรบินเลยโอเค แล้วก็มีตัวต่อด้านบนนะครับน่าจะเป็นตัวยิงสลิงนะ อ่าเรียบร้อยนะครับอ่า Batman ขึ้นไปก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนตัวเป็น Batman เลยนะครับเพื่อความว่องไวรวดเร็วนะ ตรงนี้มีอ่า อ่ามี ทางให้โจ๊กเกอร์ครับเป็นโจ๊กเกอร์นะครับจะต้องมาอ่าเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์กันสักนิดนึงนะครับมีให้ดูดด้วย ดูดไปก่อนนะ ดูดไปก่อนโจ๊กเกอร์มาเปิดซิ โอเคครับเป็นถ้วยหมุนนะครับถ้วยหมุนนะ เล่นกันประจำนะ เล่นมากก็เวียนหัวมากนะ โอเคครับเป็น mini kit นะครับได้ยินเสียงแล้วนะ แต่ยังไม่ไปเก็บนะครับเดี๋ยวขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เป็น mini kit อันที่หกนะครับ แล้วก็ช่วยตัวประกันนะครับให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้ใช้ sonic suit นะเหมือนเดิมนะเป็นกระจกนะครับ จัดการให้เรียบร้อยนี่เจอสีบดยาหน่อยเป็นไงมึง อ่าแล้วก็เอาโรบินมาดูดนะครับตอนนี้ได้สิบเอ็ดแล้วนะ ตรงนี้ได้มาสิบอ่าสิบหกแล้วนะครับ ตรงนี้โอ้โหบานเลยนะตรงนี้เพียบเลยนะ ได้ดูดกันเยอะเลยนะ อ่าลูกน้องมาเหรอนี่นะมึงเจอโรบินเข้าไปบวกก่อนเลยนี่นี่เตะกระเด็นกระดอน อ่ะเราเข้าไปดูข้างในหรือเปล่า เหมือนจะดูดไม่ได้ครับต้องเข้าไปดูด้านในนะ โอเคครับผมได้ครบแล้วนะ ได้ครบแล้วนะครับ ตรงนี้ใช้ Batman นะครับระเบิดก่อนนะ อ่าดูซิมีอะไรไม่มีอะไรนะครับ นี่ถีบกระเด็น โอเคครับเก็บอุปกรณ์มาแล้วก็ต้องเอามาปลดปล่อยหน่อยนะครับโอ้ยอื้อหือไอเวน อ่ะโอเคครบแล้วครับเป็นบันไดนะครับ เป็นบันไดนะครับตรงนี้มีเครื่องเล่นนะครับหนึ่งอันนะเดี๋ยวเราโดดขึ้นไปก่อนครับ เป้งนี่แบบนี้นะครับปกติเคยเห็นแต่มันต้องใช้อ่าใช้ค้อนใช่ไหม ใช้ค้อนตีเนาะแต่อันนี้ใช้เป็นอ่ากระโดดเหยียบนะครับ เดี๋ยวด้านบนนะครับมี mini kit นะครับ โอเคเข้าไปเก็บ mini kit ก่อนนะ เรียบร้อยสไลเดอร์มาเลยนะจ๊ะสไลเดอร์มาเลยนะจ๊ะตรงนี้ต้องทำลายแผ่นไม้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปนะ สู่ห้องต่อไปครับผม โอเคนะครับตรงนี้นะครับ อ่า มีให้เก็บ stud นะครับเดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับ เคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ บางคนก็จะถามว่าโอ้โหพี่ stud พี่เยอะขนาดนี้แล้วพี่จะเก็บมาทำซากอะไรบอกว่าอ๋อมันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราต้องสำรวจกันให้ครบนะครับ ตรงนี้นะครับ บังคับเรือนะครับเข้าสู่โรงจอดนะครับตามสีนะครับอันนี้สีฟ้านะครับ สีฟ้านะครับอันนี้สีเขียวนะครับเข้าสีเขียวนะ ตรงนี้สีแดงนะครับเข้าสีแดงนะครับ โอเคครับอันนี้สีเหลืองอันสุดท้ายนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ mini kit ขึ้นมาแล้วนะครับ อ้าวแฮร์รี่ควินแฮร์รี่ควินลงอันนี้ไม่ได้เหรอ ลงกรดไม่ได้เหรอโอเคไม่เป็นไรครับเอาโจ๊กเกอร์มาแล้วกันนะครับ มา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 ดิมาดิ นี่ นี่นี่นี่โดดเตะโดดถีบ เตะกระจายน้ำหมากกระเด็น นี่ไอ้กล่องกล่องปริศนา ตรงนี้เป็นอ่าคันโยกครับเอาไว้เปิดประตูนะ เอาไว้เปิดประตูนะครับ อ่าประตูเปิดนะครับตรงนู้นต้องใช้มิเตอร์ฟีดนะครับเข้าไปนะครับ ดึงประตูมาเลย อ่าตรงนี้นะครับอ่าเป็นรถบัมป์นะ ไม่รู้ว่าเด็กๆสมัยนี้จะรู้จักกันหรือเปล่าครับมันคือรถบัมป์นะ อ่าอันนี้ต้องเปิดเอาไว้สองคนนะครับ แล้วก็เอามาขี่รถบัมนะครับ ไม่มิเช่นนั้นนะครับ เราจะไม่ได้ mini kit นะครับ เพราะว่าอีกไออีกตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะขึ้นไปโดดขึ้นรถบัมเหมือนเรานะ ทำให้ศัตรูมันขึ้นรถบัมได้แค่สองคันนะครับ นี่แบบนี้นะครับทำลายไปแล้วสองนะ เหลืออีกคันหนึ่งนะครับ เหลืออีกคันหนึ่งนะ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะโอเคจัดการให้เรียบร้อย นี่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  โอเคครับผม mini kit อันที่เก้านะครับ drop ได้ไหมอ้าว drop ไม่ได้ด้วย เวรกรรมทำยังไงล่ะทีนี้ อ้าวไม่ได้นะ เวรเอายังไงล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นคนเดียวนี่เนี่ยแต่สองตัวละครเลยแล้วกัน เอ่อมันมันกระโดดปุ่มไหนวะเนี่ย คือไม่ได้ตั้งค่าคีย์บอร์ดเอาไว้นะครับ คือมีจอยอันเดียวนะ อ่ะโอเคเจอแล้ว อ่ะไป เดินไปก่อนเลย โอเคครับ สู่ห้องต่อไปนะครับ น่าจะเจอกับบอสแล้วนะ เพราะว่าเห็นเหมือนเป็นกรงนะ เดี๋ยวตรงนี้ครับ เรามาเก็บ อ่า mini kit ก่อนนะครับ อ่า drop ไม่ได้ด้วยนะ เออ drop ก็ไม่ได้ มันจะดึงดึงฉากหน่อยนะครับ อ่า มันจะน่ารำคาญนิดนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเค ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บก่อนนะครับ จะได้ปลดอันนี้ได้นะ โอเค ต่อตัวต่อให้เรียบร้อยนะ เป็นอ่าลวดสลิงนะครับ มองเห็นไกลๆนะ เออ เซ็งเลย เปลี่ยนตัวก็ไม่ได้นะ อ้าว เวรกรรม ภาพตัดมาก่อนนะครับ เป็นภาพตัดมาก่อนนะ เป็น cutscene นะครับ นี่เดี๋ยวจะต้องบวกกับแฮร์รี่ควินนะครับ แฮร์รี่ควินลงมาบวกก่อนนะครับ ปล่อยให้โจ๊กเกอร์อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวยังไม่บวกโว้ย ไปเก็บก่อน ไปเก็บก่อนนะ โอเค ปล่อยให้มันยิงตีลังกาไป ปล่อยให้มันตีลังกาบ้าบอไป อ่ะ โอเค ขึ้นไปแล้วนะครับ ไปเก็บ mini kit อันสุดท้ายนะ โอเค เรียบร้อย อ้าว ดึงฉากนะครับ ดึงฉากจน อ่า ตก ไอ้นี่ตายเลยนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวเป็น อ่า โจ๊กเกอร์นะครับ อ่า โอเคครับ แล้วก็เดินมาแบบนี้ได้นะครับ อ่า วิธีฆ่าแฮร์รี่ควินนะครับ คือเราจะต้องให้มันตีลังกาไปเรื่อยๆนะ แบบนี้นะ ต้องหาตัว อ่า ตัวเดินเร็วๆหน่อยนะ ปกติจะเป็น Batman นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวดีกว่า หาตัวเดินไวๆหน่อย โอ้โห มิสเตอร์ฟรีซเดินช้าเหลือเกิน อ่ะ โอ้โห เดี๋ยว เอา เอา Batman ดีกว่าเนาะ Batman วิ่งไวหน่อยนะ เดี๋ยวจะมี trick นะครับ trick นิดนึงนะครับ นี่ครับ มันจะตีลังกาจนกว่ามันจะมึนนะครับ เดี๋ยวจะมีทริคนะครับนี่เราเอาตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับมายืนดักทางไว้แบบนี้นะ นี่ครับแล้วมันจะตีไปตีกลับอยู่แบบนี้นะ เมื่อกี้ผมพลาดนะ กระโดดข้ามไปเองนะเนี่ยมันจะตีไปตีกลับแบบนี้ครับเนี่ยแบบเนี้ยแล้วมันก็จะงงไวมากนะ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ นี่ นี่ นี่เรียบร้อยมาเลยฮาร์ลีควิน มา นี่นี่ตีไปตีกลับนะ พลาดอีกแล้วไปเดินแกว่งอย่างนี้นะ นี่ ตีไปตีกลับตีไปตีกลับเนี่ยครับแล้วก็จะงงนะ อันนี้อ่าครั้งที่สองมันจะกระโดดหนีเราครั้งหนึ่งนะครับ นี่ตีไปตีกลับตีไปตีกลับติมึนต่อยเลย พอมึนแล้วเราก็ต่อยนะ มา เอาไม่ได้แล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางใหม่ มันผิดเหลี่ยมนะผิดเหลี่ยมอ่ะได้แล้ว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  อ่ะโดดไป โดดไป มาไล่ใหม่นะมาไล่ทางนี้นะ อ่ะไม่ได้อีก ปะโถเวรกรรม ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ ไม่ได้อีกเดี๋ยวต้องขยับใหม่ขยับใหม่อ่ะขยับหน่อย อ่ะได้แล้ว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  นี่ปึ๊กเรียบร้อย จัดการลูกน้องครับนี่โอ้ยโอ้โหโดนยิง แหลกสลายกลายเป็นฝุ่น มานี่โอ้ยโจ๊กเกอร์ก็โดนนะ มึงกล้าทำลูกพี่มึงได้ลงคอเลยเหรอ นี่โดดต่อย นี่กระสุนปืนไม่กลัวบุกเข้าใส่อย่างเดียว มามามา มา โอเคครับผม ครั้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมันจะกระโดดสองครั้งนะอ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยแหงแหง แหงเครื่องแหง ตีไปตีกลับนะ นี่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 แหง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  โจ๊กเกอร์ก็หัวเราะได้กวนตีนวะ หัวเราะได้กวนตีนที่สุด อ้าวหลุดเลยหลุดโฟกัสนะ อ่ะเดินมานิดนึง อ่ะมาดักไม้ดักไม้ดักไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับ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  อ่ะได้แล้วได้แล้วเข้าที่แล้วเข้าที่แล้วเข้าที่แล้ว โจ๊ะไปดิเต็มหน้า จัดไปเต็มหน้าคางไป มาตีลังกาไปตีลังกาไปเรื่อยๆอ่ะได้แล้วเข้าที่แล้ว อีกทีหนึ่งนะครับเอ้ยอีกสองทีนะอีกสองที อ่ะโดดไปโดดมาโดดไปโดดมาอ่ะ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  เรียบร้อยนะครับ โอเค มา อ่ะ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  เรียบร้อยปึ๊กเจออัปเปอร์คัตเข้าไป เรียบร้อยนะครับมาช่วยกอร์ดอนนะครับ Batman นะครับ แต่ว่าอ้อ ไม่ไหวแล้วเจ็บขาซะเหลือเกินตีลังกามานานโรบินบอกมาเลยอีหนูเจอพี่หน่อยเป็นไง อ่า นี่มึงเจอค้อน ค้อนอุซบหรือเปล่าไม่รู้ อันใหญ่เหลือเกิน เป็นค้อนลมของอุซบหรือเปล่าไม่รู้นะ อ้าว แย่งค้อนได้เรียบร้อยไล่ตีครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ทำไมแฮร์รี่ควีนถือไอ้เคไล่งับ อ่ะ Batman บอกกูรำคาญเหลือเกิน เออ มาตายแล้วเธอมึง เรียบร้อยนะครับ เจอจระเข้ทับนะ นี่ อื้อหือ ไปก่อนนะจ๊ะน้องสาว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ นี่ นี่ ยิงไปก่อนเลย โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ อ่า level complete นะครับ Free Play Unlock นะครับ อ่า เดี๋ยวต้องขอประทานอภัยนิดนึงครับ พอดีว่าผมอัพคลิป อ่า คลิปผิดนะครับ คือมันไม่เรียงตามไทม์ไลน์เนื้อเรื่องนะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะแก้ให้ตรงกับไทม์ไลน์เนื้อเรื่องนะครับผม ไม่ว่ากันเนาะ เลยลืมเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะ อ่า Power Brick นะครับ เป็น Decoy นะครับ แล้วก็ Mini Kit อ่า stat นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ มัน เออ มันไปไกลแล้ว มัน maximum แล้วนะ โอเคนะครับ mini kit นะครับ เป็นอะไรเอ่ยนะครับ อ่า เป็นตู้อะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับ เป็นตู้ pinball นะครับ น่าจะเป็นตู้ pinball นะ เด็กสมัยนี้อาจอาจจะไม่รู้จักแล้วนะครับ ตู้ pinball เป็นยังไงนะครับผม เป็นตู้เล่นเกมชนิดหนึ่งนะครับ เป็นลูก เป็นลูกเหล็กนะ เอาไว้กดๆนะครับผม เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ